สวัสดี เราชื่อมณีนพรัตน์ ส่วนแฟนเราชื่อทัศรส เราทั้งสองชอบศึกษาและปฏิบัติธรรม ชอบธรรมเทศนาจากพระสายป่ากรรมฐาน การทานที่บริสุทธิ์นั้นพวกเราทำอยู่ประจำ การรักษาศีลที่บริสุทธิ์นั้น พวกเราก็ทำเป็นอาจิน มากกว่านั้นก็คือการสมาธิภาวนา การปฏิบัติธรรมให้จิตแน่วแน่ โดยมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายพระป่ากรรมฐาน เป็นผู้ชี้แนะบอกแนวทางแก่พวกเรา ถ้าหากเราอยู่ในทางโลกและทางธรรม เดินก้าวไปพร้อมๆกันเหมือนเท้าซ้ายและเท้าขวา การใช้ชีวิตทางโลกนั้นจะไม่มีอุปสรรคอะไรเลย เพราะเรามีสติและปัญญา นั่นก็คือผลจากการสมาธิภาวนาส่งผลให้เราค่ะ